ตอนนี้เรากำลังเข้าไปอุทยานแห่งชาติแม่ปิงนะครับ โอ้โหไม่มีรถคันไหนเลย ดูนะครับบรรยากาศ ธรรมชาติมาก เฮ้ยพูดไปทางขาดครับมีรถมาคันหนึ่ง มาถึงแล้วครับ อุทยานแห่งชาติแม่ปิงฮะ เราต้องถึงด่านก่อน ก็ เดี๋ยวต้องเข้าไป ชำระ ไปจ่ายค่าผ่านทางก่อน พร้อมกับนี่นะครับหนังสืออุทยานที่เคยซื้อมานานละ <laughs> ยังไม่ถึงไหนเลย เดี๋ยวไปชำระ ไปจ่ายค่าบริการก่อน มากับป๊าสองคน สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับด้านหน้าครับ
ได้ครับ
ยังไม่เคยมาเนาะ
ไม่เคยมาเลยครับ ครั้งแรกครับผม
ครับตอนนี้เราอยู่ที่ศูนย์บริการนะครับ
ผมถ่ายคลิปไปลง YouTube ได้ไหมครับ
ได้ครับ
โอ้ขอบคุณครับพี่
ตอนนี้เราอยู่ที่ศูนย์บริการแหล่งท่องเที่ยวเรามันจะมีทุ่งกิ๊กน้ำตกก้อนหลวงแก่งก้อเนาะ
ตอนนี้ ครับผม โอ้ที่เขาบอกกันก็มีอันนี้ก้อน
ครับน้ำตกตรงนี้จะสวยมากครับผม
แล้วมันมีก้อนน้อยอีกอันหนึ่งใช่ไหม
ก้อนน้อยเนี่ยมันคือต้องเดินเท้าเข้าไปแต่ที่นี่ปิดแล้วครับ
อ๋อ ต้องเดินเท้าเหรอครับ
ครับผมก้อนน้อยมันไม่ค่อยสวยเท่าไหร่หรอกไม่เหมือนน้ำตกก้อนหลวงครับ
โอเค แสดงว่าถ้ามาได้ก็คืออันนี้หนึ่ง
ครับตัวนี้จะสวยมากกว่า
อ๋อก็หลวงนะครับ
ครับ ครับผมครับ อันนี้ทุ่งกิ๊กไปกลางเต็นท์ได้เยอะนะครับมันเป็นทุ่งกว้างกลางเต็นท์ตอนกลางคืนจะมีสัตว์เก้งกวางละมั่งออกมาให้ดูเนาะ ครับผมแต่น้ำตกนี่น้ำมันกำลังสวยช่วงนี้ชั้นล่างนี่300
อ๋อ โอ้
เมตรเราขึ้นไปนะครับจากลานรถขึ้นไป
ครับผม ครับผม
ชั้นบนนี้500 เมตรแต่ถ้าเป็นถ้าแพ้แก่งก้อนี่ไปกางเต็นท์ริมน้ำได้นะครับผม
ครับผม แล้วนี้พ่อผมเขาอายุเยอะเขาเดินขึ้นไหวไหมท่านสูงไหม็
ก เดินไหวเพราะว่าขึ้นน้ำตกมันเป็นทางเจ้าหน้าที่ทำ
อ๋อ อ๋อ โอเคโอเค
เรียบร้อยแล้วเนาะครับผม
ครับผม
แก่งก้อนี่จะไปกางเต็นท์ที่ริมน้ำได้นะครับ
ครับผม
เรือนแพได้ลงไปทานข้าวเรือนแพได้เนาะ
ได้ครับผม
ครับตอนนี้เราอยู่ตรงนี้นะครับศูนย์บริการจากนี้ไปทุ่งที่14
ครับผม ครับผม
กิโลจากนี้ไป3 กิโลเจอปั๊มยามเจ้าที่ซ้ายมือนะครับ
ครับผม
แล้วก็เลี้ยวซ้ายเข้าไปอีก11 กิโลขึ้นไปที่จุด
ทุ่งกิ๊ก
ทุ่งกิ๊กนะครับบอกรถไปจอดที่ลานจอดรถเราสามารถเดินเลียดรอบไปได้ทุกที่เนาะ
อ่า ได้เลยครับ
ครับแต่ถ้าจะไปน้ำตกก้อหลวงจากนี้ไปน้ำตกก้อหลวง23 กิโลจากนี้ไป15 กิโลถึงหมู่บ้านนะครับจะไปเจอสี่แยกแรกหน้าเทศบาลก้อนะครับ
อ่า อ่าฮะ
แล้วก็เลี้ยวซ้ายเข้าไปอีก8 กิโลนะครับเอารถไปจอดที่ลานจอดรถเดินขึ้นไป300 เมตรกับ500 เมตรครับผม
ได้เลยครับ
ครับถ้าจะไปแก่งก้อแล้วก็จากที่เราอยู่นะครับเข้าไปในหมู่บ้านตรงเข้าไปในหมู่บ้านไปเลยครับไปสุดหมู่บ้านครับ
อ๋อ ครับผม
ไปสุดหมู่บ้านแล้วก็เลี้ยวออกจากหมู่บ้านไป7 กิโลครึ่งเนาะ
ครับผมเป็นแก่งก้อ
เขาเรียนถนนลาดยางดีตลอดครับแต่ใครจะคนเที่ยวไปนิดหนึ่งเนาะ
โอ้ยขอบคุณมากนะครับพี่แนะนำดีมากเลย
ครับผมครับผมครับผมแต่ถ้าเป็นน้ำตกเนี่ยเลี้ยวซ้ายสี่แยกแรกของหมู่บ้านเลยนะครับ
วันนี้มีคนมาเยอะไหม
ก็กำลังทยอยเข้าไปครับ
เดี๋ยวผมไปน้ำตกก่อนดีกว่า
ครับไปเที่ยวน้ำตกก่อนนะน้ำตกสวยมากครับ
จะได้คนน้อย ขอบคุณมากนะอันนี้ผมสแตมป์ได้ไหม
ครับ ด้านหน้าครับผมหน้า27 ครับลงจากรถ
อ๋อ หน้า 27อ๋อขอบคุณมากพี่
ครับผม ครับเสียค่าธรรมเนียม
อันนี้ผมสแกนได้ไหมเดี๋ยวต้องเป็นเงินสด
ลองถามน้องเนาะ
อ๋อได้ได้
บางครั้งน้องก็สแกน
ได้นะครับพี่ โอ้พี่จำได้เลยเหรอว่าหน้าไหน
หน้า27ครับ ตรงนี้ครับผม
โอเค
ครับแม่ปิงครับ
โอ้นี่ไงแม่ปิงเอ้ยแต่นี่มันเชียงใหม่นี่
ครับผม อันนี้เพราะเราเขตเราจะอยู่ลำพูนเชียงใหม่เนาะ
อ๋อเหรอ
อันนี้คือเป็นแม่น้ำปิงนะครับที่ว่าจุดชมวิวที่เขาเดินเท้าเข้าไปอยู่เนาะ อันนี้เป็นจุดชมวิวนะครับจุด
อ๋อที่เขาบอกว่าต้องนอนคืนนึงใช่ไหมครับ
ครับผมคือตรงนี้แหละครับสวยมากครับผม
อ๋อ จุดชมวิวผาแดงหลวง
ครับผมครับ
คือตรงนี้
คือตรงนี้ครับ
เดี๋ยวครั้งหน้าผมต้องมาให้ได้
ครับต้องจองคิวนะครับถ้าว่าเปิดเดือนหน้าเนาะปีหน้าครับ
แต่พ่อคงมาไม่ได้คงต้องมาคนเดียว
นะครับคนเท่าเข้าไปมาได้ครับเราเดินเท้าจากที่เราเดินจากทุ่งจี้เข้าไป15 กิโลครับ
อ๋อ
เดิน
ขาเดียว15 โล
ครับเดินเราเดินเข้าไป15 โล
แสดงว่าขากลับก็อีก15รวมเป็น 30 <laughs> ยังไงพ่อมันไม่ไหวแน่นอน
ขากลับก็15 เป็น30ครับผม ครับผม
คงต้องมาคนเดียว
ครับ
ต้องไปจ่ายตรงไหนครับพี่
คนเข้ามาเยอะครับ ด้านหน้า
ขอบคุณครับ สวัสดีครับขออนุญาตถ่ายคลิปไปลง YouTube ได้ไหมครับ
ได้ค่ะ
อันนี้เดี๋ยวกลัวลืมหน้า20เท่าไหร่ไม่รู้
หน้า27ครับ
ผมสแกนได้ไหมหรือต้องเป็นเงินสด
ต้องเป็นเงินสดค่ะ
งั้นเดี๋ยวขอวางกล้องแป๊บนึงนะเมื่อกี้พ่ออายุ70นี่เอ๊ะเกือบ67นี่ต้องเสียเงินเท่าไหร่
เข้าฟรีค่ะ
อ๋อโอเค แล้วของผมนี่เท่าไหร่ครับ
20 บาทแล้วก็จะมีค่ารถ30นะคะ
เป็น50เนาะ อันนี้นะครับ
ค่ะ
โห ขออนุญาตถ่ายหน่อยนะ
ค่ะ
อันนี้คือลายเซ็นของน้องเลยเหรอ
ใช่ค่ะ
เฮ้ยสุดยอด น่ารักอะขอถ่ายหน่อยนะครับ
ได้ค่ะ
นี่คือออกแบบลายเซ็นเองเหรอ
ค่ะ
อ๋อ ชื่ออะไรครับเนี่ยเกี่ยวกับนกหรือเปล่า
วราพรค่ะไม่เกี่ยวค่ะเป็น
อ๋อนึกว่าเกี่ยวกับชื่อเกี่ยวกับนก
นกเป็นสัญลักษณ์ของอุทยานแม่ปิงค่ะนกหัวขวานค่ะ
เดี๋ยวผมต้องให้มันแห้งก่อนเนาะไม่งั้นเลอะนะ
ใช่ค่ะ
โอเค เดี๋ยวให้ดูนะครับเป็นยังไงนี่ น้องเขาไม่ได้ชื่อนกนะแต่ อ๋อนี่ไงว
วราพร
ราพรโอ้สวยมากแต่ต้องเป่าก่อนขอบคุณนะครับ
ค่ะ
ขอบคุณนะครับพี่ขอบคุณนะครับ
ครับผมครับ
ไปเดี๋ยวเราเข้าไป รู้สึกว่าเราจะเป็นคนแรกๆด้วย